มาดู นี่คือล้อโต Z900 นะครับ เป็นแม็ก Z900 แท้ๆเลยนะครับ ยางหลัง 180 นะครับ ขาจับปั๊ม โบนะครับ Brembo นะครับ ขาจับปั๊มเป็นงานสำเร็จนะครับสำหรับ ZX25R โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ล้อโต ล้อโต ล้อโต คันนี้ฟังจากเสียงนะครับ ผมบอกเลยไม่มีใครเดาถูกแน่นอนว่าเป็น ZX25R นะฮะ แล้วก็พอมาดูข้างหลังยิ่งแล้วใหญ่นะครับ โอ้โหท้ายเรียกว่า ZX10 นะครับ ตอนนี้หลอกเริ่มเนียนแล้วฮะ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca piso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, te dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมการแปลงล้อโต ZX25R นะครับ โดยจะเอาล้อ Z900 นะครับ ใส่ยาง 180 มาใส่แทนล้อแม็กเดิมขนาดที่ 4.5 นิ้วนะครับ ใส่ยาง 150/60 นะครับ วันนี้เราจะแปลงเป็นล้อ Z900 นะเพื่อนๆนี่เลยนะ มาดู นี่คือล้อโต Z900 นะครับ เป็นแม็ก Z900 แท้ๆเลยนะครับ ยางหลัง 180 นะครับ โอเคนะครับเพื่อน อะไหล่ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูนะเพื่อนนี่เลยอะไหล่นะครับ ตัวนี้ขาจับปั๊ม โบนะครับ Brembo นะครับ ขาจับปั๊มเป็นงานสำเร็จนะครับสำหรับ ZX25R โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นดุมสเตอร์นะครับ ดุมสเตอร์นี่ก็เอาไปแต่งนะครับ ไปกลึงสำหรับ ใส่ ZX25R โดยเฉพาะใส่สเตอร์นะครับ แล้วก็ปาดตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่บูชต่างๆ ที่ปรับระยะสำหรับใส่ ล้อ Z900 โดยเฉพาะนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เราจะมาประกอบสเตอร์นะครับ เราจะประกอบดุมสเตอร์ใส่นะครับ
สี่ แพงเลย
ล้อโตขึ้นเขียงแล้ว
ปัญหาบ่แม่นหยังบ่แม่นเลือกสีหยังดอกปัญหาคือเอารถไปจอดทิ้งไว้แล้วมันรถติดงาน
ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเพื่อน ZX25R ใส่แม็ก Z900 นะครับ ยาง 180 นะครับ แปลงล้อโตนี้ จบกันไปนะครับรอๆนะครับ คันที่ 2 ของโลก ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ไม่ได้โม้
โอ้ยโง่เนาะ เดี๋ยวตอบคอมเมนต์ดู
พวกหมันไส้กันเต็ม หยอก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  ผมเพิ่งทำคันที่ 2 นะครับ ไม่รู้มีใครทำหรือเปล่า แต่คันผมคันแรกนะครับ ต้นแบบผมทำมาก็ตอนนี้ก็ เจ้าบีนะครับ อยากได้ด้วยผมก็เลยทำให้นะครับ น้องในกลุ่มนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยว คันข้างหลังนะครับ รถในตำนานนะครับ คลิปดังโด่งดังนะครับ
เดี๋ยวตามไป
เบียร์เบรกนะครับ ถ้าใครได้ดูนะครับคันนี้นะครับ เบียร์เบรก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 ตัวขึ้นมาเบรกเบียร์นะ แหกโค้งลงเขาภูหินร่องกล้าภูทับเบิกไปดูนะครับใน YouTube แหกโค้งลงเขาจะเจอคลิปนี้แหละ นี่นะรถคันนี้นะครับ ต่อไปจะใส่ล้อโต ถ้าล้อโตวันนั้นไม่แหกเลย
บเหลือ
อันตัวใส่ล้อโตมันอันตัวไม่แหกหรอก ลงเขาเลย ตรงเลย
ไป แบกเรื่อยวะ
ไปไกลก็เขาอีก
ไปกับแบกเรื่อยเลย ง้อเลยเดี๋ยวมัน
เรียบร้อยเพื่อนมาดูนะครับ ใกล้ๆเลย ดูข้างหลังนะครับ ล้อโต ล้อโตล้อโตนะครับนี่มาดูล้อเก่าล้อเก่า อันนี้เป็นยาง160อันนี้อัพมาแล้วนะครับจาก150เป็น160อันนี้ยังอัพยางอยู่นะครับ ดูความแตกต่างนะเพื่อนๆอันนี้อัพยางนะครับแล้วดูล้อโตนะข้างหลัง อวบอิ่มนะครับ ตัวนี้ยาง180/5ของดันล็อก สวยๆกันไป นี่นะครับตัวนี้ มาดูเบรกนะครับเบรกจะเป็น ปั๊มปักข้าง Brembo นะครับดำโลโก้แดงนะครับ เรียบร้อย ABS ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับเพื่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เดินสายน้ำมันเบรกนะครับเดี๋ยวจะไปเข้าร้านเดินสายน้ำมันเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ส่วนการแปลงล้อโตมันเสร็จไปแล้วนะครับเรื่องเบรกก็ ค่อยไปจัดการอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อน นี่เลยนะ ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับเพจ Magnum Racing Shop นะครับหรือว่า Facebook ผมก็ได้นะครับเคโตเคโตนะครับหรือจะทักคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ อะไร เป็นยังไงค่าใช้จ่ายยังไงสนใจยังไงเดี๋ยวปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้ไม่คิดกระตังนะครับแต่ถ้าทำคิดอยู่ <laughs> ปรึกษาได้ครับนี่เป็นสเตอร์เดิมนะครับสเตอร์เดิมเลย โดยการแปลงของเราไม่มีการเจาะแม็กนะครับไม่มีการเจาะแม็กแม็กจะเป็นแม็กเดิมๆแม็ก900เดิมๆ original นะครับไม่มีการเจาะใดๆนะครับส่วน จานเบรกนะครับจานเบรกเราใช้จานเบรก Z900 นะครับตรงรุ่นเลยนะครับไม่ได้แปลงใดๆใส่จานเบรกเดิมนะครับน็อตยึดจานเบรกแน่นหนานะครับเพื่อน
เดี๋ยวใส่
นะครับ
จุดเรื่องอย่างใหม่ๆ
ไม่มีติดเดี๋ยวจะลองขับขี่ดูนะครับเพื่อนขับขี่ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เดี๋ยวรีวิวให้ชมอีกครั้งนะฮะ
ดีกว่าอยู่บ่
นี่นะครับมุมมองด้านหลังนะเพื่อนโอ้โห โคตรหล่อครับ ท่อก็ท่อ ZX10 นะครับคันนี้ ธรรมดาที่ไหน ล้อ Z900 นะครับ คันนี้ฟังจากเสียงนะครับผมบอกเลยไม่มีใครเดาถูกแน่นอนว่าเป็น ZX25R นะฮะแล้วก็ พอมาดูข้างหลังยิ่งแล้วใหญ่นะครับโอ้โหท้ายเรียกว่า ZX10 นะครับตอนนี้หลอกเริ่มเนียนแล้วครับ ก็ทรงมันไม่ใช่ เหมือนรถ250 cc นะทรงมันเหมือน600บวกแล้วครับตอนนี้ ทั้งความโตของตัวถังนะครับทั้ง ล้อนะครับแต่ว่าอาจจะมีในส่วนของความเร็วนะครับใครที่ยังชอบความเร็วอยู่ก็มันขัดใจอยู่นะครับเพราะว่าอัตราเร่ง ZX25R ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมาก มันก็แล้วแต่โจทย์คนใช้งานนะครับ บางคนก็ไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรที่มันมากมายนะครับ ก็ เราก็เอามาขี่รอๆนะครับขี่ไปทำงานขี่ใช้ในเมืองนะครับหรือจะออกทริปก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าความเร็วมันก็อย่างว่านะครับ มันไปได้เท่าที่มันไป210 ซีซีนะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบในรุ่นคลาสเดียวกันนะครับคลาส200 300ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ต่อกรได้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ZX25R นะครับ ก่อนที่น้องเขาจะมาเอาล้อไม่ทำนะครับเขาก็ไปใส่ล้อหน้า120เป็น120เนาะอัพจาก110 120นะครับ ก็ อัพล้อหน้าไปก่อน ทีนี้ล้อหน้ามันน่าจะใหญ่นะใหญ่กว่าปกตินะครับ ใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นนะครับมันเลยไม่สัมพันธ์กันนะครับทำให้การจับรอบของ traction control นะครับ จับรอบที่จานไปครับ ABS นะครับ เป็นโหมด traction control นะครับ จับรอบว่าล้อหน้านี่มันหมุนไม่สัมพันธ์กับล้อหลังนะครับทำให้เวลาขับไปเหมือนรอบตัดนะครับ traction control ทำงานนะครับ ก็ไฟเตือน alarm traction control ที่หน้าเรือนไมล์ล้อนะครับ ก็ทำให้รถนี่ตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ก็ พอมาใส่ล้อโตเข้าไปให้มัน match กันนะครับล้อหลัง180ล้อหน้า120ทีนี้มันล้อมัน match กันแล้วนะฮะก็ปัญหา alarm traction control หายเลยนะเพื่อนๆนะครับหายเลยก็ กลับมาขี่ได้ตามปกตินะครับโอ้เบียกเบียกเบียกได้พี่เบียกได้พี่ สวยงามนะครับหล่อๆอวบๆกันไปเลยนะครับ ถูกใจลูกค้านะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าอะไรลูกค้าหาซื้อมาเองได้เลยมือสองนะครับ หรือจะเอามือแรกจากผมก็ได้นะครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อยผมแนะนำให้ใช้มือสองนะครับ เพราะว่า มือสองมันก็ใหม่นะครับ โอเคครับเพื่อนจบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลงล้อโต Z900 นะครับใส่ ZX25R นะครับนี่บีเจ้าของรถนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจาก test ขี่มาบี
เออก็ จากที่ test มาก็ขี่แบบโค้งมั่นใจขึ้น
ไม่มีปัญหาเลยเนาะเมื่อกี้ไป test มาเนาะ ABS
ไม่มี ABS
traction อะไรก็ใช้ได้ปกติ
ผ่านหมดเลย Traction Control ผ่านทุกอย่าง
ลูกค้ายินดีพอใจนะครับพ่อค้าก็สุขใจนะครับเพื่อนๆก็ จบไปนะครับนี่เลยนะครับล้อโตนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ หรือใครอยาก ติดตาม ZX25R ล้อโตคันนี้เพิ่มเติมนะครับของ B นะครับฝากช่อง YouTube TikTok Facebook ได้เลยนะครับ B
ครับก็ YouTube ก็ iBeaver ครับผม เดี๋ยวต้องแปะลิงก์ไว้อีกที
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
เพราะชื่อมันจะเว้นวรรค
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ
<laughs>
เราจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ
เหมือนกันหมดเลยเพจ Facebook แล้วก็ TikTok iBeaver เหมือนกันหมด
iBeaver สะกด B ตัวอะไรบ้างดี
I เล็ก แล้วก็วรรคแล้วก็ B ใหญ่วรรคแล้วก็ V ใหญ่ แล้วก็วรรค E วรรค R
โอ้มันมักหมดเลยเหรอ
วรรควรรคทุกตัว
โอ้มัน
มันจะหาไม่ค่อยเจอ
หายาก โอเค
นอกจากต้องแปะลิงก์ไว้ถึงจะเข้าได้
โอเค ใครอยากติดตาม ZX25R คันนี้ก็ติดตามบีได้นะครับ ทางลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ใครที่สนใจแปลงล้อโตนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับเพจ Facebook Magnum Racing Shop นะครับหรือว่า Facebook ส่วนตัว Keto Keto นะครับ หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube Big Bike Story นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือจะสอบถามเข้ามา ทางอะไรก็ค้นหาดูนะครับ ค้นหาคำว่าบักงูเขียวหรือ ZX25R หรือเคโตเคโตก็จะเจอนะครับ หรือ Big Bike Story ก็ได้ก็จะเจอแพลตฟอร์มของผมตามโซเชียลทุกโซเชียลนะครับ TikTok Facebook YouTube ก็ Big Bike Story ทั้งหมดนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Big Bike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับบีขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ